สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูแจนค่ะในโยคะสำหรับนักวิ่งค่ะ วันนี้จะเป็นท่าโยคะสำหรับยืดเหยียดน่องนะคะ โดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวลองมาทำกันดูนะคะ ค่ะสำหรับท่ายืดเหยียดน่องนะคะ เป็นท่าง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะคะ เริ่มจากท่ายืนนะคะ ขากว้างเท่าความกว้างสะโพกนะคะ มือเท้าสะเอวค่ะ หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหน้านะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆงอเข่าด้านซ้ายลงนะคะ ดึงสะโพกมาด้านหลังนะคะ ขาแมวท้องไว้ม้วนก้นกบนิดนึงนะคะ พยายาม ดึงศอกกับอกนะคะ ดึงศอกมาด้านหลังอกเปิดไว้ ค่อยๆ ท้องขมวตลอดนะคะ จากนั้นค่อยๆ กระดกปลายเท้าขวาขึ้นนะคะ ใครอยู่ตรงนี้ได้แล้วรู้สึก ที่ด้านหลังน่องแล้วไปต่อไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะคะ ใครไปต่อได้ ค่อยๆ เลื่อนมือค่ะ ไปแตะที่ปลายเท้านะคะ อย่าลืมขมวท้องนะคะ ช่วยกันทรงตัว แต่ถ้าใครทรงตัวไม่ได้นะคะ ให้ใช้บล็อกมาช่วยพยุงนะคะ แล้วกระดกปลายเท้าไว้ โอเค ยังดึงสะโพกไปด้านหลังท้องแขม่วนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ค้างไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะ สามสิบ วินาทีนะคะ ห้าถึงสิบ ลมหายใจนะคะ พอครบแล้วนะคะ ค่อยๆ วางปลายเท้าลงงอเข่านะคะ มือเท้าสะเอวยกตัวกลับมานะคะ แล้วกลับมาในท่ายืนนะคะ แล้วทำอีกข้างเหมือนกันนะคะ สำหรับท่าโยคะในการยืดน่องนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝึกเป็นประจำนะคะ สามารถทำได้ทุกวันนะคะ แล้วเรายังมีท่าอีกมากมายค่ะ ขอให้ติดตามนะคะ ในเพจ ThaiRun แล้วก็โยคะ at First Sight ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ